เริ่มต้นกันที่จางป๋อจือกันดีกว่านะคะ มีข่าวว่าเธอละเมิดสัญญา
ครับ
เรื่องราวของการไปทำธุรกิจนู่นนี่นี่นั่น แต่สุดท้ายก็ข่าวนี้เธอออกมาปฏิเสธค่ะ
自从2012年谢霆锋与张柏芝结束了6 年的婚姻生活，张柏芝
จางป๋อจืออดีตภรรยาของนักแสดงหนุ่มเซี่ยถิงฟงนะคะ ตกเป็นข่าวว่าเธอถูกทางบริษัทไฮซงกรุ๊ป
妈妈也是我当，
ฟ้องร้องเรียกเงินค่าเสียหายเป็นเงินประมาณ
所以两个角色都是我当。
320,000 เหรียญสหรัฐหรือประมาณ 10ล้าน 4แสนบาท
我啥也没有啊，我就拖着两个小孩，
เนื่องจากไฮ
好像工人一样。
ซงกรุ๊ปเนี่ยนะคะอ้างว่าจางป๋อจือและทาง AEG Agency ของเธอไม่ทำ
平常我们是一起回房间睡觉的，但是通常第一个睡着的就是我的。
ตามสัญญาทางธุรกิจในวงการบันเทิงที่ได้เซ็นสัญญาเอาไว้
是否是一位合格的母亲？
โดยเฉพาะอย่างยิ่งการไม่ยอมให้ทางไฮซง
但对于教育孩子，张柏芝有自己的方法和原则。
กรุ๊ปเข้ามามีส่วนร่วมในการผลิตรายการเรียลิตี้โชว์ Muse Race
世界很多地方不一样，不是我，坏人也是我。
在两个孩子的面前，张柏芝不能表现。
ค่ะ โดยล่าสุดนะคะจางป๋อจือก็ได้ออกมาโต้ข่าวว่าที่เธอถูกฟ้องร้องเนี่ยมันไม่เป็นความจริงแต่อย่างใดค่ะ
力量去找我下一段幸福。
เพราะเธอไม่ได้ละเมิดสัญญา และการทำธุรกิจก็เป็นไปได้ด้วยดีค่ะ ส่วนข่าวลือนี้ได้สร้างภาพลักษณ์ในแง่ลบให้กับเธอไม่น้อย เพราะเนื้อข่าวแสดงให้เห็นอย่างชัดเจนว่าเธอทำผิดกฎหมาย ซึ่งทางตัวแทนของจางป๋อจืออาจจะหาทางฟ้องกลับคนที่ปล่อยข่าวลือที่ไม่เป็นความจริงนี้ด้วยค่ะ
自从2012年。
ก็ไม่เป็นความจริง เพราะฉะนั้นก็นะเชิด แต่จริงๆมันก็ไม่ได้เป็นเรื่องที่ดูร้ายแรงอะไรเนอะ
อืมธรรมดา
ใช่ไหม นั่นน่ะสิ